เอาอีกดิ มาค่ะ bet 10 บาทอยู่นะ เอาไปต่อ เอ้ยโอ้ย มาค่ะเรื่อยๆค่ะ เอ้ย เกมนี้นะคะชื่อเกมโจรสลัดนั่นเองนะจ๊ะได้มา 1,252 บาทนะคะ วันนี้มาแปลกๆนะคะวันนี้นะคะน้องเลือกเกม โจรสลัดนั่นเองนะคะกัปตันโจรสลัดถูกไหมน้องเรียกถูกไหมเฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งกลัวหน้าน้องนะ เอาโอเคนะคะเข้าเรื่องกันเลยนะคะวันนี้น้องพกทุนมาอยู่ที่300 บาทนะจ๊ะ มาเลยค่ะ50 รอบนะคะ bet 2 บาทนะจ๊ะโอ้โห โอ้โหคิงสวยเต็มหน้าโอ้มาเลยค่ะ เอ้ยโอ้โหสวยอะไรก็ได้ค่ะตอนนี้โอ้โห ถ้าคิวลงมานะแถว1แถว2นะคะรู้เรื่องเลยนะคะ69 บาทนะคะโอ้โหเลขสวยมากเลย69นะจ๊ะ โอ้โหเข้า scatter อีกต่างหากโอ้โหปังไม่ไหวนะจ๊ะ10 รอบนะคะไปเลยค่ะ เอ้ย มาแล้วคิวมา เอ้ยคิวมาค่ะคิวอุ้ย เอาดีครับเอ้ยเชื่อมอีก คิวมา เค พูดผิด เอ้ย ไอ้ โอ้โหเกมนี้มาถึงก็เอาเรื่องเลยนะคะเอาเรื่องจริงๆเลยนะเหลืออีก2รอบสุดท้าย เอ้ย เอา แหม ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่23 บาทเลขสวย23นะจ๊ะเอ้ยเอาอีกค่ะคิวนั่นแหละสวยมาอีก เอ้ย ไม่ต้องตกใจน้องนะคะวันนี้ <laughs> เอ้ยมาอีกแล้วอะไรก็ได้มาเหอะลงมาเหอะเชื่อมอีกสวยค่ะเชื่อมอีกเชื่อมอีกนั่นแหละมาอีกโหเอโอ้โหคิวมา เสียดายนะถ้าคิวลงมาแถว2นะรู้เรื่องเลย112นะจ๊ะไปต่อค่ะเหลืออีกตั้งหลายรอบโอ้ย มาค่ะวันนี้ยาวๆกันเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องยาวๆเลยนะจ๊ะโอ้โห250 บาท อ้าวไปค่ะไปค่ะเปิดเทอร์โบอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ปิดดีกว่า เอาเปิดปิดปิดกูเอาสักทางก่อนเอาเคมาสวยโอ้โหช็อตนี้ เอามาอีกครับ ขอมาแต่เขาเรียกว่าอะไรนะตะขอเหรอ เอาอีกเอโอ้โหช็อตนี้มาค่ะ bet 2 บาท ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะใจนี่แบบ ทำไมเราไม่เพิ่มวะโอ้โหช็อตนี้255 บาทโอ้โห super mega ไปเลยนะจ๊ะเอ้ย เอาค่ะไปขออนุญาตเพิ่ม bet นะคะทุนมาแล้วไปที่5 บาทเลยป๊าบ โอ้โห scatter เข้าแหมได้ลุ้นอีก10 รอบนะคะไปเลยค่ะลุ้นเลยค่ะไปคูณ3มาค่ะ ตะแคงคอดูแล้ว มา อะไรก็ได้เอ้ย โอ้โหมาอีกค่ะ โอ้ยขอเยอะๆหน่อยขอเยอะๆหน่อย ไหนๆก็ให้น้องแล้วเข้า scatter 2 รอบแล้วนะคะที่รักขาเข้ามา2 รอบแล้วนะ แต่ดูดิเวลาเข้ามาแต่ละทีน้ำตาจะไหลนะคะเข้ามาแต่ละทีน้ำตาจะไหลเอ้ยมาอีกน้ำยาอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห มาอีกค่ะ จน นาทีสุดท้ายนะคะได้มา67 บาทไปค่ะเพิ่มไปที่ bet 10 บาทเลยนะคะปั๊บ เปิดเทอร์โบอยู่นะ ปิดดีกว่า ไปสัก30 รอบ ไปขอเฮงๆนะ มาอีกค่ะ นั่นแหละสวยเชื่อมต่อโอ้โหลิ้นพันกันละหนึ่งเชื่อมอีก นั่นแหละ โอ้โห ขี่ก็ได้ขี่ก็ได้345 บาทนะจ๊ะเอ้ย เอาอีกดิ มาค่ะ bet 10 บาทอยู่นะ เอาไปต่อ เอ้ยโอ้ย มาค่ะเรื่อยๆค่ะเอ้ยเกมนี้นะคะชื่อเกมโจรสลัดนั่นเองนะจ๊ะได้มา 1,252 บาทนะคะชื่อเกมนะคะกัปตันโจรสลัดนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เอามาแบบดุเดือดเลยนะคะไปค่ะต่อค่ะ เปิดเทอร์โบอยู่นะน้องเปิดเทอร์โบอยู่นะ20 รอบสุดท้ายแล้ว เอาดิ เอา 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 เอ้ย ยังไงก่อน เอ้ยโอ้โหเกลือมากเกลือหลายรอบมากเลยอ่ะ ขอหน่อยเถอะเคมาสวยโอ้ยเคมันไม่เรียงมา แม่ โอ้เอาอะไรก็ได้น้ำยามาน้ำยาปรับผ้านุ่มมา น้ำยาปรับผ้านุ่มก่อนอะไรก่อน สวยค่ะไปอีกค่ะพูดได้แค่สวยอย่างเดียวสวยคิว อะไรก็ได้ลงมานั่นแหละมาอีกค่ะเชื่อมอีกเชื่อมอีก เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่423 บาท เห็นอย่างนี้นะคะโอ้โหเข้าไม่หยุดเลยนะคะที่รักขาไปค่ะเพิ่ม bet ที่50เลยนะคะไปค่ะไปค่ะ30รอบหรือ10รอบ10รอบดีกว่า เปิดเทอร์โบนะจ๊ะตึก ตึก ตึกอีกตึก ตึกอีกมาอีกค่ะ มาอีกค่ะ เอาอีก เอาอีก เชื่อมอีก นั่นแหละ4,000แล้วทุกคนโอ้โห ช็อตนี้500เต็มคาราเบลเลยไหมล่ะ เอ้ย1,970 บาทนะคะสวยนะคะรอบ bet 50ด้วย5รอบสุดท้าย มาเอ้ย เอ้ย เอ้ย อย่าทำน้อง เอ้ยหมดแล้วนะคะไปอีกสัก10รอบไป มาขอหน่อยเถอะปับเข้าให้นาฬิกาอีกแถวหนึ่งก็ไม่ให้เนาะ เอา ไปอีกค่ะเชื่อมอีกของงามๆก่อนปิดท้าย เร็วถ้าไม่ให้ก็ไม่เอาแล้ว เอาอีกค่ะโอ้ย5รอบสุดท้าย เอาโอ้โห มาอีก สุดยอดเลยนะคะสุดยอดจริงๆนะคะเกมนี้นะเกมโจรสลัดนั่นเองนะคะโอ้โห พอแล้วนะจ๊ะได้มาตั้ง 4,000 นะคะ พอแล้วนะคะใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็สามารถพิมพ์บอกน้องได้เลยนะคะมาบัฟกันเลยวันนี้น้องได้มาตั้ง 4,000 เนี่ยทุกคนได้เท่าไหร่นะคะมาคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวน้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครอยากให้น้องเล่นเกมอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะพิมพ์บอกน้องได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องจัดให้เลยนะคะพี่น้องอยากเล่นเกมนี้ bet เท่านี้พิมพ์มาได้เลยค่ะบอกน้องได้เลยเดี๋ยวน้องจัดให้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบาย